เอา เอาเอาเอา เอา เอา อ้าว ซัดแล้ว เอาเอาเอา ซัดแล้ว เอาเอา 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 เอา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  เหมือนสายสัญญานะ เอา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  skill โต้ตอบกันนะครับคนละทีนะครับ เอา เอาเอาเอา เอา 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 เอาเอาเอา ต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะ มึง มึงไม่โยกกับเขาบ้างเลยเอาแต่กัดกูเนี่ย อยากแกล้งมันให้ดูจุกกรูอ่ะสามกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกรู เอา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  กุ๊กกุ๊กกูสามกุ๊ก เอา เอาเอา กูจะส่งใคร พวกมึงตอบโต้คนละทีกัน เอา กูก็มึนนะ เอา เอาเอา โยกเอาเอา เอานี่มันเห็นโอ้โอ้ โยกมันมาก อืมกูกูกู มึงอะไม่ร้องเลยนะเอาแต่กัดคนอื่นไอ้ห่า โอ้ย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 ดูดิดูดิดูดิ ขี้โกงยังเลย ขี้โกงไอ้ขี้โกงขี้โกง ดูนี่เนี่ยเพื่อนเพื่อนมึงอะ ร้องกันทุกตัวเห็นไหม อ่าโต้ตอบกันนะครับ อันนี้ไม่ได้โกงโค้งนะครับ อืมอันนี้ไม่ได้โค้งโค้ง อันนี้โค้งโค้ง น่าเอ็นดูมาก แล้วมึงก็ไม่ร้องเหมือนตัวอื่นนะ เอาเอาเอา มึงไม่ร้องเหมือนตัวอื่นนะ จ้องแต่จะกัดกูเนี่ย เอาเอา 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 อารมณ์ไม่ดีนะครับ นั่นน่ะจ้องอยู่ตาขวางละ มึงดูนี่เพื่อนมึงนี่ร้องกันทุกตัวนี่ ไม่ร้องเหมือนตัวอื่นเลย ไอ้ห่า เอาเอา เอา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  เอาเอาเอา ไอ้ห่าจ้องแต่อย่าตีกู มึงดูเพื่อนมึงนี่ นั่นเห็นไหมล่ะมึงไม่ร้องเลยไอ้ห่า ไปแล้วนะครับ ไอ้ห่าไม่ร้องเลย